โอเคนะครับต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยพบกับผม เอ็กโซคูนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม ดาบมังกรหยก 3D นะครับ ไปโหลดเล่นกันได้ที่ Play Store นะครับถ้าใครอยากเล่นกันนะ โอเค เห็นพี่เจคอบเล่นก็เลยเล่นมั่ง <laughs> นะครับ อะไรกลับ เดี๋ยวก่อนนะพวกเราต้องไปรับ quest เหรอ
ในเมื่อเป็นเรื่องของยุทธภพ
โอเค รับ quest
ก็ต้องจัดการด้วยวิธีแบบยุทธภพสินะ
quest
ท่าคอมโบสามช่วงที่โจมตีและควบ
ถ้าดาบมังกร หายุ นี่แหละ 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 พวกแกเข้ามาหมด ทำอะไร มาทำอะไรกัน มาทำอะไรกันเชื่อ พวกกระจอก เป็นอย่างเงี้ยเนี่ย นะครับ เฮ้ย
ความรักและมโนธรรมนั้น
รับ quest
มาพร้อมกันไม่ได้จริงๆเหรอ
รับ quest เออ
ครู ช่วยสอนครู ศิษย์ก่อเรื่องใหญ่ขนาดนี้
โอเคนะ
สมควรตายจริง
พี่ห้า พี่ห้า
เออ ไม่ ไม่จริง
ข้าหึงสู้ๆขอรับผิดชอบคนเดียว
รับ quest รับ quest อีกครั้ง
ข้าบอกเจ้าอาวาสเจ้าหลินแล้วว่าเจียซุ่นมันอยู่ไหน
แทงตัวเองตายนี่หว่าอย่าทำนะ
พวกเจ้าไปหาซะสิ เจ้าต้องจำไว้ให้ดีว่า ยิ่งเป็นสตรีงามก็ยิ่งชอบโกหก
อย่าเออ
แม่ ท่านแม่
ไม่ตายทั้งพ่อทั้งแม่ <laughs> นะครับ
มวยไทยเก๊ก
อย่างนี้ก็จะอะไรไงดีเนี่ย
จะสืบทอดให้ศิษย์ในสำนักเท่า
รับ quest ครับ
สรรพสิ่งในโลก
รับ quest ก่อน
ล้วนมีเกิด
มันอาจจะรอนานนะครับสำหรับคนที่ Wi-Fi กากนะ
และมีดับ
แล้วมันโหลดไฟล์ไง มันก็เลยนานครับ เดี๋ยวเราไป มาจอมดาบโพธิยุทธ อันนะ นี่นี่นี่ใครอยากตายบ้างใครอยากตายบ้าง ชิง ชิงดับวุบวุบชึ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  ชึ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  ดาบมังกรยกย่องแอคแท็ก เอาอีกครั้งชึ ชึชึ โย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  ชึ ชึชึเนี่ยเนี่ย เอาไปกิน มาทำร้ายผู้ชายลุมก็เข้ามาไม่กลัวไม่กลัว อือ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  อืออืออือชั่วอัตนะอาเซีย เอาไปกินข้าไม่ตายสุดโหดอือ อือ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 ชิชะ ชะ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 อันนะเข้ามา เข้ามาแม่งไม่หมดสักทีไม่รู้เป็นหาอะไรไม่รู้ โคตรโหดอะ โคตรโหดครับตอนเนี้ย เลือดลด เลือดลดประมาทไปนิดนึงประมาท เขาเรียกประมาทประมาทไปซะมึงเดี๋ยวน้ำลายเต็มจอเลย มึงพวกมึง ทำร้าย เดี๋ยวเจอหมัดพลังหมัดกลยุทธ์ของฉัน ต่อ ฝึกเว้ยเขาเรียกฝึกเขาเรียกฝึก ฝึกครับแม่งไม่จบทีจะอัด8 นาทีนะตอนนี้3 นาทีอยู่ หมดสักทีอ่ะหมดยังเนี่ยโอ้ เจ้ากล้าดียังไงมาทำอะไรฉัน ฮะเจ้ากล้าดีไง เจ้ากล้าดียังไงที่มันอ่านมาทำลายฉัน เจ้ากล้าดียังไง เนี่ย ยังอ่านไปทำลายของฉัน เออสู้ไม่จบ กันยก อันน่ะไอ้เชี่ยเฮ้ย เข้ามา ลดไปลดไป เหมือนแม่งจะไม่หมดยังไงไม่รู้ แต่เราต้องฆ่าให้ได้ก่อน รับงาน อ่ะนี่จะกลับไปที่เดิมไหมเนี่ย
หากได้ครองดาบมังกร
รับ quest
จะได้เป็นหนึ่งในยุทธภพจริงเหรอ
สราล่าวาตะ มังกรล่าจันทร์ขั้นตอนที่สองเงาประคองเซียน ขั้นตอนที่สาม
ในเมื่อเป็นเรื่องของยุทธภพ
รับ quest
ก็ต้องจัดการด้วยวิธีแบบยุทธภพสินะ
อันนี้ฝึกครับฝึก เริ่มได้ โอเค อันนี้สู้กับไอ้นี่เหรอ ไอ้เสิงไอ้เสิงอันนี้คือฝึกครับฝึกเขาเรียกฝึกครับฝึก ไอ้ท่านจ้าลาเลือดอู้ตาย เราไม่ตายหรอกเราไม่ตายหรอก ชอ ไอ้ยัดอะไรอ่ะ
กล้าลงมือกับข้า เจ้าไม่รู้หรือว่าครูของข้าคือใคร
ข้าไม่รู้ ว่าเจ้าคือใครหรอก
เฮ้ยนี่พวกเจ้าหาเจอได้ไงวะเนี่ย
ซาจ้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 าอาจ้า เชื่อ เวลชานานิดเชื่อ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  เชื่อ
อย่าทำอะไรข้าเลยข้าแค่เดินผ่านมาเท่านั้น
อุ้ยตรงนี้แหละที่ต้องระวังครับมันจะมีพุ่มหญ้าขึ้นมาไอ้ต้นไผ่อ่ะจะขึ้นมา อย่าแล้ว เชื่อ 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 เออ เข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ เอ้ยเอ้ย เอาไงเอาไง เอาไง ทำอะไรผู้ชายอย่างนี้ไม่ดีนะไม่ดีนะ ลุมเลยลุมเลยเข้ามาลุมเลย ลุมเลย เราจะไม่โดนนะ เพราะมันจะทำให้เลือดลดเยอะนะถ้าไอ้ต้นโดนต้นไผ่เนี่ย ลดเยอะอุ๊ย เอือไม่โดนหรอกมั้ง ผมว่าไม่ควรโดนนะ
กล้าลงมือกับข้า
เชื่อ
เจ้าไม่รู้หรือว่าครูของข้าคือใคร
ฉันไม่รู้หรอกว่าเจ้าคือใครนะแต่เจ้าอ่ะเป็นคนไม่ดีแถวนี้นะ ฉันว่ากับเจ้านะ เชื่อเชื่อฉันจะเฮ็ดโทษอามาลุ เชื่อไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เชื่อ โชว์มาลุเชื่อ ไม่ยอมโดนหรอกนะ เจ๊ หลบก่อนครับหลบก่อน เทพเหลือเกิน เทพเหลือเกิน8 นาทีแล้วผมอัด9 นาทีดีกว่านะผมว่าผมอัด9 นาทีนะ ลบโอ้ เหม็งเลือดเยอะเลยเหม็งก็โดนเลือดเยอะเลย เชื่อเชื่อเอื้อ เอาไปกิน เชื่อ ชนะเลยเว้ยเลือดวิ่งเลือดกูลดเยอะเลย นะครับ เย็ดเป็ด โอเค
รีบกดที่ดันเจียน เพื่อไปรับรางวัลกันเถอะค่ะ
เอาดิ นี่
เปิดกล่องรางวัลสิคะ
ดันเจีย
จะได้ดูว่ามีเซอร์ไพรส์อะไร กดรับรางวัล
รับชิวกลับเลย โอเคนะครับดังนั้นสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปแล้วอย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ของผมนะครับขอบคุณครับเย้